สำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงานเพิ่งเริ่มชีวิตยังมีรายได้ไม่มาก จะเลือกหลักประกันอย่างไรคะที่จะสามารถคุ้มครองตัวเรากับครอบครัวเรา
พูดถึงเรื่องการสร้างหลักประกัน หลักประกันแรกที่ทุกคนควรจะมีไว้ก็คือหลักประกันรายได้ เพื่อคุ้มครองครอบครัว หลักการก็คือคุ้มครองคนที่หารายได้หลักมาสู่ครอบครัวนั่นเองครับ หากเกิดอะไรขึ้นกับคนที่หารายได้ คนข้างหลังอาจจะต้องเดือดร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อ คุณแม่ ซึ่งไม่มีรายได้อื่น หรือลูกๆที่ยังเด็กไม่สามารถดูแลตัวเองได้ หรือถึงแม้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตัวคุณเองก็มีระยะเวลาในการหารายได้จำกัดเพียง สามสิบถึงสี่สิบ ปี แต่คุณต้องพึ่งพารายได้นั้นไปตลอดทั้งชีวิต รวมถึงชีวิตตัวคุณเองและอีกหลาย ๆ ชีวิตด้วย ฉะนั้นถ้าหากคุณมีคนที่รักและห่วงใย คุณควรจะสร้างหลักประกันเพื่อคุ้มครองตัวเอง ซึ่งคือผู้สร้างรายได้หลักให้แก่ครอบครัว หลักประกันที่ดีที่สุดคือการทำประกันแบบตลอดชีพ หรือที่เราเรียกว่าคุ้มครองครบ คุ้มครองทั้งตนเองและครอบครัวด้วยครับ
มาเริ่มต้นสร้างหลักประกันควบคู่กับการสร้างฐานะตั้งแต่วันนี้นะคะ